เจริญพร วันพระคือวันกตัญญูกตเวที ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้วเจริญเติบโตมาได้ ล้วนเป็นผู้เคยรับความช่วยเหลือมาก่อนทุกคน เพราะชีวิตเมื่อแรกเกิดนั้น ช่วยตัวเองไม่ได้ หิวจะกินเองก็ไม่ได้ ขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะ จะเช็ดเองก็ไม่ได้ หนาวจะสวมเสื้อผ้าเอง หาผ้ามาห่มให้ความอบอุ่นเองก็ทำไม่ได้ ที่กล่าวมาข้างต้นต้องอาศัยพ่อแม่ หมู่ญาติอันเป็นที่รักช่วยดูแลมาทั้งนั้น เมื่อเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ช่วยตัวเองได้ มานึกถึงอุปการะคุณของท่าน ก็กลับไปตอบแทนคุณท่าน เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ดูแลบุปการีดูแลคุณพ่อคุณแม่หมู่ญาติอันเป็นที่รักเมื่อท่านละโลกไปแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เนื่องด้วยชีวิตในโลกหน้า เพราะฉะนั้นขอให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะ ชีวิตในโลกหน้านั้นแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายสุคติกับฝ่ายทุคติ ฝ่ายสุคติคือชีวิตของเทวดาในเทวโลก มีความสุขอยู่ได้ด้วยบุญสามประการหลักๆบุญประการแรกคือบุญที่ทำตอนเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นบุญหลักสำคัญที่สุด ที่จะทำให้ชีวิตในเทวโลก มีความสุขมากน้อยแค่ไหนก็บุญก้อนนี้ บุญก้อนที่สองคือบุญจากผลงาน ที่ทำเอาไว้แล้วยังเกิดประโยชน์เช่น เคยสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามถาวรวัตถุเหล่านี้ มีอายุยืนยาวกว่า เมื่อเจ้าของผู้สร้าง ละสังขารแล้วไปสู่เทวโลกก็ยังได้บุญทุกครั้งที่มีคนมาใช้งาน บุญส่วนที่สามคือบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ บุญส่วนนี้ ทำได้ไม่ยาวนานเพราะบุตรหลานที่อุทิศไปให้ก็มีเวลาจำกัดของตัวเองในโลกนี้ นี่เป็นชีวิตในเทวโลกที่เทวดาเขามีความสุขอยู่ได้ด้วยบุญสามประการ ส่วนชีวิตในโลกหน้าฝ่ายทุคติในยมโลกนั้น วันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นวันหยุดทันทรมาน ไฟในกระทะทองแดงก็ดับลง แต่ก็ยังร้อนอยู่นะเมื่อเราต้มน้ำเราดับไฟ ยังร้อนอยู่ หนามที่ต้นงิ้วก็จดขับเข้าไปสู่ต้น เจ้าหน้าที่กุมภัณฑ์ที่ทรมานสัตว์นรกก็หยุดทันทรมานเป็นวันหยุดพักในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเพราะฉะนั้นวันนี้ สัตว์นรกทั้งหลายก็จะรับบุญได้เต็มที่เพราะเป็นวันหยุดทันทรมาน วันพระจึงเป็นวันกตัญญูกตเวที สำหรับเทวดาในเทวโลกนั้นรับบุญได้เต็มที่แล้วก็รับบุญได้ทุกวันไม่ต้องรอวันพระ ส่วนในยมโลกนั้น เดือนหนึ่งมีวันเดียวที่รับบุญได้เต็มที่คือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เมื่อหมู่ญาติมิตรทำบุญอุทิศไปให้ มีทุกข์ก็จะพ้นทุกข์ แต่ว่าทุกข์ยังไม่หมดระยะเวลาการรับทันทรมานก็น้อยลง เพราะฉะนั้นในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเห็นพระจันทร์เต็มดวง อย่าลืมว่าอาจจะมีหมู่ญาติมิตรหรือบุคคลเป็นที่รัก ที่ประมาทในการดำเนินชีวิต รอบุญอยู่ที่ยมโลก อย่าให้หมู่ญาติมิตรหรือบุคคลอันเป็นที่รักรอบุญเก้อ จิตผ่องใสสุคติเป็นที่ไปเจริญพร